ถ้าใครกำลังตามหาเซิร์ฟที่มีหน้า spawn สวยๆ ระบบครบๆ เล่นชิลๆเนี่ยต้อง Siamcraft เลยนะคะ ซึ่งครั้งนี้มากับคอนเซปต์ The Land of สี่ล้านนา ที่ทำให้เราเหมือนย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี และระบบต่างๆเนี่ยก็จัดเต็มอีกเช่นเคยค่ะ อย่างระบบ quest ระบบ Battle Pass ระบบออเดอร์สินค้า ระบบแฟชั่น หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และยังมีระบบอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ ภายในเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าภายในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีอะไรอีกบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้ว และในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Siamcraft นั่นเองค่ะทุกคน ก็กลับกันมาอีกครั้งนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเขามีการ re-season ใหม่นะคะ แล้วก็มากับเวอร์ชันใหม่ด้วยนั่นก็คือจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสิบ ล่าสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเซิร์ฟนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นเซิร์ฟที่อยู่อันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคนเล่นเยอะมาก แล้วก็เป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดด้วยนะคะ ก็เล่นกันแบบชิลๆระบบเยอะ แอดมินดูแลดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทัวร์กันเลยดีกว่านะคะ ว่าภายในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง โอเค เริ่มจากจุดแรกนะคะที่เราเกิดมา เราก็จะมาโผล่กันที่ตรงนี้ ซึ่งเดินมาอีกหน่อยนะคะ ทุกคนเราก็จะเจอกับในส่วนของ Resource Pack ก็สำหรับใครที่เข้ามาในเซิร์ฟแล้วมองไม่เห็นพวกเอ่อของตกแต่งต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมใส่ Resource Pack กันด้วย พอเรากดไปแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมี สองเวอร์ชันให้เลือกโหลดนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน Lite กับเวอร์ชัน Full นั่นเองนะคะ ก็เลือกโหลดตามใจชอบได้เลย ต่อไปนะคะก็จะมีในส่วนของ Information นะคะที่อยู่ฝั่งนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพวกคำสั่งช่วยเหลือต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนอย่างเช่นพวกคำสั่งพื้นฐานที่ควรจะรู้คำสั่งเบื้องต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ Protect ต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกรายละเอียดเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ พวกกฎระเบียบต่างๆ รวมไปถึงการอัปเกรดเลเวลดาวด้วยว่าการอัปเกรดเลเวลดาวเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการแบบไกด์ไว้ในตัวว่าเอ้ยเซิร์ฟนี้เล่นยังไงนะคะอ่ะก็จะมีอื่นๆอีกนะคะ ทุกคนนี่สามารถมาดูกันได้นะ แล้วก็มีบอกวิธีการหาเงินในเกมด้วย ก็จะมี สาม วิธีด้วยกันหลักๆนะคะ ก็คือการขายของตั้งร้านค้าแล้วก็ทำอาชีพของเราเอง และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Star Up นั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการปลดล็อกดาวสำหรับรับสิทธิพิเศษต่างๆนั่นเองค่ะ ก็เราสามารถมากดคลิกตรงนี้เพื่อที่จะดูได้นะคะว่าต้องผ่านเงื่อนไขอะไรบ้างในการอัพขึ้นนั่นเองนะ อย่างเช่นเลเวลหนึ่งเนี่ยเราต้องฆ่า monster ให้ได้ ห้าสิบ ตัว ออนไลน์ ห้า ชั่วโมง craft ตัว craft สี่ ครั้ง แล้วก็มีเงิน สามพัน นั่นเอง เราก็จะสามารถปลดล็อกเลเวลนี้ได้นะคะ นี่พอผ่านมันก็จะได้ของรางวัลตามด้านล่างนี้เลย แล้วก็ยังสามารถทับ hat ได้ด้วยอ่ะแล้วก็จะมีเวลสองเวลสามขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะไปสุดที่ เลเวลสิบนั่นเองค่ะ และต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ free item นะคะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็สามารถมากดรับที่ตรงนี้ได้ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นพวกชุดหนังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นดาบหินระดับเริ่มต้น แล้วก็แอปเปิลจำนวน สิบหก ลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการรับไอเทมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมากดรับได้แบบฟรีๆนะ จะต้องผ่านเงื่อนไขดังนี้ก็คือขุดบล็อกห้าครั้ง ขุดบล็อกดินห้าครั้ง ขุดบล็อกหินห้าครั้ง แล้วก็ตัดไม้อะไรก็ได้นะคะ สิบครั้งก็จะมารับของผู้เล่นใหม่ได้เลย และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบการหักภาษีนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ทุกๆคนควรรู้เพราะว่ามันจะมีระบบธนาคารที่เราเนี่ยสามารถฝากเงินได้ แต่ถ้าหากเราไม่ฝากใช่ไหม และเรามีเงินในตัวเกิน ห้าหมื่น เนี่ย เราก็จะถูกหักภาษีได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็สามารถ อ่ะ บุ๋มจะลองทับแบงค์ให้ดูนี่ ซึ่งในนี้เนี่ยเราก็จะสามารถฝากเงินถอนเงินได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากฝากเงินเนี่ยก็จะมีโอกาสได้พวกดอกเบี้ยต่างๆด้วยนะคะ นี่เลยก็อันนี้ถ้าหากบุ๋มฝากตอนนี้ใช่ไหมอีกห้าชั่วโมงเนี่ยก่อนรีเซิร์ฟบุ๋มก็จะได้รับดอกเบี้ยนั่นเอง แต่ว่าบุ๋มยังไม่ได้ฝากสักบาทไงด้วย <laughs> ตอนนี้บุ๋มมีเงินในตัวศูนย์บาท ดังนั้นไม่ต้องฝากก็ได้ <laughs> โอเค อ่ะมาดูในส่วนของต่อไปดีกว่า ก็จะเป็นในส่วนของ Artifact นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการใส่ไอเทมเสริมมันเอง ซึ่งถามว่าใส่ไปทำไมใช่ไหมคะ ไอเทมเสริมพวกนี้ เราใส่ไปเพื่อให้สามารถเอ่อเพิ่ม skill กับตัวเราได้นะคะ หรือว่าแบบทำให้ตัวเราแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะมีในส่วนของไอเทมเมลอ่ะขอกดดูเลยแล้วกันสำหรับส่วนของไอเทมเมลเนี่ยเวลาเราเติมของจากในหน้าเว็บไซต์นะคะ ของก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ เราก็สามารถกดรับในนี้ได้เลย ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Job Info นะคะ ก็จะเป็นการเลือกอาชีพนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกเกี่ยวกับอาชีพต่างๆเนาะ ซึ่งอันนี้บุ๋มก็จะขอเลือกไปเลยแล้วกันนะ ก็มีหลากหลายอาชีพให้เราเลือกกันอีกเช่นเคยค่ะ รอบนี้บุ๋มจะเลือกเป็นอาชีพนักขุดเหมืองแล้วกันค่ะ คลิกซ้ายเพื่อเข้าร่วมไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้บุ๋มกลายเป็นนักขุดเหมืองเป็นที่เรียบร้อยอ่ะและต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Job Upgrade นะคะ ก็สามารถมาอัปเกรดทักษะต่างๆตรงนี้ได้ ซึ่งอย่างเช่นบุ๋มต้องการทักษะแห่งการขุดใช่ไหม วิธีการปลดล็อกเนี่ยเราก็ต้องทำตามเงื่อนไขดังนี้นะคะ ก็คือใช้เงิน หกพัน กับสยามคอย หนึ่งร้อยห้าสิบ คอยนั่นเองเราก็จะสามารถปลดล็อกเลเวลที่หนึ่งได้ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีการบวกพวกความทนทาน หรือว่าฟื้นฟูมานาเพิ่มขึ้นนั่นเองอ่ะหรือว่าจะเป็นอาชีพอื่นๆก็เหมือนๆกันเลยนะคะ และต่อไปบุ๋มขอเดินฝั่งนี้กันหน่อยดีกว่า เราก็จะมาเจอกับคนคนนี้ก็จะเป็น shop เซิร์ฟเวอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ก็จะมีสินค้าที่ราคาขึ้นลงตามความต้องการของผู้เล่นด้วยนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า demand กับ supply นี่แหละอ่ะแล้วก็สามารถเข้ามาดูราคาต่างๆใดๆในนี้ได้นะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็น Custom Nameplate นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการปรับแต่งความสวยงามของชื่อผู้เล่นนั่นเองนะคะ ก็สามารถกดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้ และก็ดูได้มันก็จะมีเห็นไหมคะว่า รูปแบบของป้ายชื่อนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้บุ๋มยังไม่ได้ปลดล็อกสักอันเลยทุกคน และถามว่าปลดล็อกยังไงใช่ไหมคะ มันก็จะมีบอกว่าได้จากการเติมเงินหน้าเว็บไซต์อะไรอย่างนี้นะ ก็เข้าไปดูกันได้ที่ในเว็บไซต์นะคะ และต่อไปตรงนี้มี Player Shop ค่ะ ก็จะเป็นวิธีการสร้างร้านค้าสำหรับผู้เล่นนั่นเองค่ะ ก็จะมีลิงก์ YouTube ขึ้นมาที่ตรงนี้ เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เวลาเราสร้างร้านค้าเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีชื่อของผู้สร้างนะคะ แล้วก็มีสินค้ากี่อย่าง เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าหากเราตั้งร้านค้าสำเร็จนะ และต่อไปพอเดินมาต่อนะคะ ก็จะเจอกับ Player Warp ตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นที่รวมจุดวาร์ปที่ผู้เล่นสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ นี่เลยก็สามารถไปได้ อย่างเช่นบุ๋มจะลองไปที่ Real Shop นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน Real Shop นั่นเองนะคะ พอมาถึงเนี่ยก็จะโผล่มาที่นี่ ซึ่งร้าน Real Shop แน่นอนนะคะ ก็เป็นร้านขาย ไอ ดี แท้ Minecraft นั่นเอง ก็เป็นหนึ่งในสปอนช่องบุ๋มด้วยนะคะ ใครอยากได้ ไอ ดี แท้ Minecraft ราคาดีๆเนี่ย ต้องไปที่ Real Shop เลยนะคะ และนอกจาก Real Shop ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> มีอีกร้านหนึ่งก็คือเขาพิกเซลนะคะ เป็นร้านทำ skin Minecraft นะ ใครอยากได้ skin สวยๆนะคะ ก็ไปสั่งทำได้ที่ร้านนี้เลย โอเค และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เป็น Daily Reward ก็จะเป็นรางวัลประจำวันนั่นเอง เราสามารถมากดคลิกเพื่อรับของรางวัลได้นะคะ กดคลิกไปเลยนี่ อันนี้บุ๋มได้มาแล้ว เป็น Golden Apple นะคะ ก็จะเป็น Apple เอาไว้กินได้แป๊บนึงนะ ขอใส่ชุดให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าของมันเต็มตัวซะเหลือเกิน เดินต่อมาอีกหน่อยเราก็จะเจอกับ Daily Quest นั่นเองนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็รับ quest ประจำวันมาทำได้ อย่างเช่น quest แรกเนี่ย craft เค้กสิบสองก้อนจะได้รับเงินรางวัล สามร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ได้เพชรมาอีก สาม อันด้วยนะ ซึ่งไหนดูซิว่าอันไหนที่บุ๋มพอจะทำได้บ้าง บุ๋มว่ากล่องเนี่ยน่าสนใจ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถทำได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกดรับเนาะ มีเยอะแยะเลยทุกคน บางอันก็จะบวกเพชรให้ด้วยนะ อันนี้แบบระดับความยากอยู่ที่ระดับสองเอง ทำอะไรเนี่ย สังหารปีศาจไฟ ยี่สิบ ตัวนะคะ สังหารหมู สามสิบสอง ตัว วิ่งนี่ง่ายทุกคน และในส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ช็อปนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งบุ๋มบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ใน Siamcraft ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน อ่ะ กดคลิกเข้ามาดู ดูสิ โอ้ของตกแต่งอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน และราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ ราคาแค่ สามพันห้าร้อย ต่อชิ้นเท่านั้นเองค่ะ นี่เขาก็จะมีการตั้งโชว์ไว้นะคะ ว่าเอ้ยของตกแต่งของเราเนี่ยมีประมาณนี้นะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของตลาดโลกนั่นเองค่ะ เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้หรือว่าจะทับ เอ เอช ก็ได้นะคะอ่ะไปตรวจสอบรายการก่อนเลยว่ามีอะไรขายอยู่บ้างอู้มี Mending ขาย มี Sharpness ไอ วี นะคะ หรือว่าจะเป็น Hopper โห มีแหวนนะคะอันนี้เอาไปใส่ตรง artifact ได้นะคะ แล้วก็มีพวกดาบต่างๆนะคะ ก็ราคาตามนี้เลย ใครฟาร์มตังมาได้ก็มาซื้อได้นะคะ หรือว่าใครแบบอยากเอาของมาขายอะไรอย่างงี้ก็มาขายได้ แล้วก็ยังสามารถจัดการประมูลได้ด้วย เราเดินไปกันต่อ ตรงนี้จะมีในส่วนของอะไรเนี่ย บี พี นะคะ หรือว่า Battle Pass นั่นเอง ไหนดูซิ นี่ก็จะมีภารกิจ Battle Pass ก็จะบอกนะคะว่าสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง อ่ะ ก็จะมีพวก free quest นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมแบบสายพรีเมียมนะคะ ก็ต้องทำภารกิจตามนี้ แต่ถ้าหากเป็นสายพรีเมียมเนี่ย ก็จะเป็นภารกิจประมาณนี้นะคะ กินแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนอกจาก quest ประจำสัปดาห์ก็จะมีภารกิจรายวันที่เราสามารถทำได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นขุดแร่หรือว่าแบบเก็บนมวัวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำตามนี้ไป ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะได้พวกค่าประสบการณ์เพิ่มมันเองนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับรางวัลนั่นเอง นี่มันก็จะบอกว่าอย่าง Battle Pass ระดับที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยกับแอปเปิลทองคำสี่ชิ้น แต่ถ้าหากเป็นแบบเวลสองก็จะได้เพชรอีกแปดชิ้นนะคะ และก็ถ้าหากเราเป็นแบบพรีเมียมนะคะ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้ ซึ่งบุ๋มบอกเลยว่าสายพรีเมียมเนี่ยคุ้มค่ามากๆแน่ๆค่ะ ซึ่งวิธีการในการปลดล็อกรางวัลพวกนี้เราก็ต้องทำ quest นะคะ หรือว่าทำภารกิจเพื่อที่เราจะได้รับแต้มในการปลดล็อกนั่นเองนะคะ มาและในส่วนต่อไปนะคะ บุ๋มจะพาไปดูกันที่ฝั่งนี้กันเลยดีกว่า เอ่อ อุ๊ย เหมือนเป็นเสลี่ยงเลยทุกคน เหมือน feel นั่งเสลี่ยงวะแตนแตนหู เป็นประตูแบบสวยงามอลังการงานสร้างมาก แล้วทุกคนเห็นสังเกตไหมคะว่ารอบนี้เนี่ยเข้ามาในธีมไทยที่แตกต่างจากรอบที่แล้ว ซึ่งธีมในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นไทยแบบสไตล์ล้านนานั่นเองนะคะ คือมันก็จะมีความสบายตา มีความแบบเน้นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย สวยมาก อ่า นี่ไง นี่ไงเจอแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นกล่อง Little Teddy Bear ก็จะเป็นกล่องน้องหมีใช่ไหม บุ๋มมีกุญแจอะไรบ้างเนี่ย บุ๋มมี Legendary Superior Rare โอเค น้องหมีอดสุ่มเลย อันนี้ก็สวยนะคะ หูโคตรเท่ทุกคน <laughs> เออ ไปกันต่อ นี่ไง ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีกล่องที่เป็น Bunny Winter นะคะ ซึ่งของเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้ บุ๋มเองก็ได้มาใส่เป็นที่เรียบร้อย <laughs> อันนี้มาใส่โชว์ทุกคนนะคะ ว่ามันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ รู้สึกว่าตัวเล็กลงนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องอะไรเอ่ย เป็นกล่อง Soul Eater Crate นะคะ <laughs> เซตนี้แบบอย่างเท่อะเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกโซนหนึ่งกันหน่อย บุ๋มยังพาไปไม่หมดเลยทุกคนยังเหลือตรงกลางแล้วก็ฝั่งนู้นอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตรงกลางกันเลยแล้วกัน ตอนนี้บุ๋มวิ่งเร็วมากเพราะว่าใส่ปีกสินะ วิ่งเร็วเกินคุณพี่ และในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับระบบ trade ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถทับ trade แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้เล่น จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนของกับผู้เล่นคนอื่นได้ ซึ่งก็จะสามารถทำได้แค่ที่หน้า spawn เท่านั้นนะคะ ระบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะกลัวโดนบิดโดนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ระบบนี้ได้ และต่อไปก็จะเป็น rank player ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละ rank ภายในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ว่าแต่ละ rank เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็มีตั้งแต่แบบปกติก็คือยศสยามนะคะ แล้วก็ยศ วี พี ไปจนถึงยศ support นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับแบบ เติมเงินครบ ห้าหมื่น นะทุกคนได้ protect ถึง หกสิบ ก้อน แล้วก็สามารถวาง protect ได้ถึง หกสิบ บล็อก แล้วก็วาร์ปผู้เล่นได้อีก แปด ที่นะคะ แล้วก็ตลาดโลกได้อีก สี่สิบ ชิ้น บอกเลยว่าโคตรดีทุกคน แต่แบบ rank ที่ไม่ได้สูงมากพวก วี ไอ พี พวก เอ็ม วี พี อะไรเงี้ยก็น่าเติมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวาง protect ยี่สิบ บล็อกเนี่ยบุ๋มก็ว่ามันโคตรเยอะแล้วทุกคนเนาะ โอเค และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ World Teleport นะคะ หรือว่าที่สำหรับวาร์ปนั่นเอง เราสามารถวาร์ปไปที่ต่างๆได้นะคะ ตั้งแต่โลกสร้างบ้าน โลกหาของ ดินแดนนรก The End นะคะ หรือว่าจะเป็นสนามประลอง แม้กระทั่ง dungeon ก็มีนะคะ นี่เลยสามารถกดเลือกแบบนี้แล้วก็วาร์ปไปได้เลยง่ายๆนะคะ และต่อไปก็จะเป็น เอ เอฟ เค Zone ไหนลองกดคลิกสิ กดปุ๊บ เราก็จะวาร์ปมาที่โซน เอ เอฟ เค ปั๊บเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถปล่อยตัวทิ้งไว้ได้เลย และถ้าหากครบ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะรับของรางวัลนั่นเองค่ะ ก็จะมีผู้เล่นเขามาปล่อยตัวกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <laughs> มีแอดมินด้วย และตรงนี้นะคะยังมีออเดอร์สินค้าด้วย ซึ่งก็จะเป็นระบบที่จะให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยหาของที่เราต้องการมานั่นเอง นอกจากเราจะให้คนอื่นหาของมาให้เราได้แล้ว เรายังสามารถหาของให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ นี่เลยอย่างอันนี้เขาต้องการไข่มังกรในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับใครที่มีก็สามารถเอามาส่งแล้วก็รับเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ หรือถ้าหากต้องการให้คนอื่นหาของมาให้เราเนี่ยเราก็สามารถสร้างได้นะคะทุกคนโดยการกดออเดอร์ของคุณแล้วก็กดสร้างออเดอร์ จากนั้นเราก็ไปเลือกสินค้าค่ะว่าต้องการให้คนหาอะไรมาให้เราอ่ะอย่างเช่นบุ๋มอยากได้เป็นสมุด Enchant นะคะเป็น Efficiency ไอ วี แล้วกันอ่ะแล้วเราก็ใส่จำนวนเข้าไป บุ๋มต้องการแค่จำนวน หนึ่ง ชิ้นอ่าแล้วก็ใส่ราคาที่เราจะจ่ายเข้าไปนะคะ บุ๋มก็ให้ไปเลย ห้าสิบ บาทอย่างนี้นะคะ กดดันไป แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยบุ๋มสร้างคำสั่งซื้อไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเงินนั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เลย โอเคมาไปต่อกันดีกว่า ตรงข้างหน้าเราเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยทุกคน อุ๊ย ตรงนี้แบบเขาทำแบบสวยเนาะทุกคน เป็นรู้สึกแบบเป็นปราสาทเป็นอะไรที่ดูสวยงามมาก ตรงนี้มีอะไรไหมมีกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกระทงแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็จบเทศกาลไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ยังมีกล่องให้เราสุ่มได้อ่าซึ่งนี่เนี่ยบุ๋มได้เวลาสุ่มแล้วค่ะทุกคน เริ่มจาก Daily Crate นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของประมาณนี้ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ พวกของกินนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกใส่ artifact แล้วก็พวกแฟชั่นต่างๆก็มีด้วยนะคะ กดสุ่มไปเลย เฮ้ย บุ๋มได้หัวอะไรมาเนี่ย <laughs> บุ๋มได้จระเข้ลุ่มแม่น้ำอเมซอนมาใส่ แป๊บนึงนะ ขอลองใส่ซิเป็นยังไง ปึ้ง <laughs> กลายเป็นจระเข้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรกันเนี่ย โอเค ขอสุ่มต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็จะเป็น Rare Crate นะคะ อันนี้ อืม แน่นอนของก็จะดีขึ้นกว่ากล่องเมื่อกี้นิดนึงนะ โอ้โห แป๊บนึงนะ ไปอีกสิ เมื่อกี้บุ๋มได้เป็น clay ball มาทุกคน โอเค เมื่อกี้ได้เป็น clay ball กับมีดาบ frozen เป็นไง คาตานะเยือกแข็งนะคะ นี่ดูสิ เฮ้ย ยังเท่ แต่หัวจระเข้นี่ไม่เข้าเท่าไหร่เอาออกก่อน <laughs> บุ๋มเปิด Legendary ก่อนเลย ของข้างในยังไม่ได้ดูนะว่ามีอะไร เราสุ่มดวงไปเลย ได้เป็นหมึกเรืองแสง โอ้โห ขอของดีๆหน่อย อืม เฮ้ย มันจะเกลือเกินไปปะ มีของเยอะแยะเลยนะ แต่บุ๋มสุ่มไม่ออก อันนี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค อีกรอบหนึ่ง บุ๋มได้ Rabbit Foot บุ๋มว่ากล่อง Daily Quest เนี่ยบุ๋มไม่เกลือที่สุดละ <laughs> ที่เหลือเกลือหมดเลย อุ้ยตรงนี้มี Key Store ด้วยนะ ก็จะเป็นร้านขายกุญแจกล่องสุ่ม กล่อง Daily Chest เนี่ยก็อยู่ที่ราคา ห้าพัน แพงขึ้นไปหน่อยก็จะเป็น Rare Chest นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น แล้วก็ Balloon Cosmetic Key หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็สามารถมาซื้อได้ อ่ะ ตรงนี้มีอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็น item mall นะคะ สามารถแบบอย่างที่บอกรับของต่างๆ เวลาเราเติมได้นะคะ ว้าวทุกคนสวยงามมาก บิวของเซิร์ฟเนี่ย <laughs> บุ๋มต้องบอกเลยว่ามาแต่ละทีว้าวทุกรอบนะคะ พาดู ตรงนี้มีที่สำหรับไหว้พระนะคะ ก็ความเป็นไทยแบบไทยไทยไทยเลยอะทุกคนป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนี้ล่ะ อาร์ พี Promotion ก็จะเป็นร้านค้าแลกไอเทมโปรโมชั่นจากการ donate สามารถหา อาร์ พี Card ได้โดยแลกได้ที่ siamcraft ดอท เน็ต นะคะ อันนี้ก็ต้องไปแลกกันในเว็บไซต์นะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ cosmetic หาดูกันสักหน่อย อืม ตรงนี้มีกล่องสุ่ม cosmetic ด้วยนะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นพวกแฟชั่นต่างๆนะคะทุกคน อืม แล้วก็จะมีของอื่นๆอีกนิดหน่อยด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ห้องแต่งตัว อ๋อ ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันให้อาจจะต้องรออัปเกรดเข้ามาในอนาคตนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น food shop เป็นร้านค้าอาหารนั่นเอง เราสามารถ craft อาหารเองได้ด้วยนะ ก็จะมีสูตรบอกนะคะ กดเข้าไปก็จะบอกว่าต้องใช้ไอเทมอะไรบ้างในการ craft อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น shop นะคะสำหรับใครที่ใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> ขี้เกียจ craft เองก็สามารถซื้อกินได้ค่ะ โอเค แล้วต่อไปก็จะเป็น pet shop นะคะทุกคน อุ้ยแต่แบบ pet shop ทำน่ารักเนาะ มีแบบเป็นบ้านเล็กๆข้างหน้าด้วย กดเข้าไปดูตรงนี้ได้ นี่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะที่มีในเซิร์ฟตอนนี้นะ และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ backpack นะคะทุกคน ตรงนี้เราก็สามารถเปิด backpack ของเราได้ทุกที่ โอ้โห เก็บของได้แบบสบายใจเลยค่ะทุกคน <laughs> และดูเหมือนว่าแต่ละยศเนี่ยก็จะได้ช่องเก็บของไม่เท่ากันด้วย ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องเดินมาเปิดตรงนี้ก็ได้ เราสามารถทับ backpack ได้ทุกที่เลยนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ fish shop นะคะ เราสามารถเอาปลาที่เราตกได้มาขายตรงนี้ ซึ่งมันก็จะมีบอกหมดเลยนะคะว่าราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ ซื้อก็ได้นะ มีเบ็ดตกปลาให้ซื้อได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบ็ดตกปลาที่ลดระยะเวลามินิเกมลง หรือว่าเพิ่มอัตราในการหาปลายากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแบบเบ็ดตกปลาพิเศษนั่นเองค่ะ อ่าและต่อไปนะคะก็จะเป็น guild system ก็จะเป็นในส่วนของระบบของกิลนะคะ อันนี้ใครมาเล่นกับเพื่อนแล้วอยากจะสร้างกิลสร้างแก๊งต่างๆ ก็สามารถใช้คำสั่งตามนี้ได้เลยนะ ต่อไปตรงนี้นะคะเป็น Protect Shop อ่ะมาดูกันสักนิดนึงก็จะเป็น Protect ที่สามารถซื้อได้ภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ใหญ่สุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบ นะ ราคา สามแสน แต่ถ้าหากอยากได้ใหญ่กว่านั้นอีกเนี่ย เราก็ไปซื้อกันในเว็บไซต์นะคะ ก็จะได้ใหญ่กว่านั้นอีกประมาณ สองร้อยคูณสองร้อย กันเลยทีเดียว ใหญ่มาก โอเค บุ๋มคิดว่าบุ๋มดูหมดแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เอ เอฟ เค นะคะทุกคนที่เราพาไปดูเมื่อกี้ เข้ามาอาจจะมีอาการหน่วงนิดนึง เพราะว่ามีผู้คนมายืนทิ้งตัวไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปส่วนของตรงนี้รู้สึกหน่วงๆ ขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่า มีในส่วนของ Head Shop นะคะ เป็นร้านค้าหัวตกแต่งนั่นเอง สามารถมาซื้อไปตกแต่งบ้านไปตกแต่งบิวของเราให้สวยงามมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี Chat Color ก็จะเป็นแชทสีต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็หาได้จากพวกกล่องสุ่มต่างๆนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้มี nickname ก็คือจะเป็นแท็กหรือว่าฉายาภายในเซิร์ฟมาเลยค่ะอันนี้บุ๋มก็จะใส่ไปไหนดี เป็น Siamcraft แล้วกัน นี่สามารถเปลี่ยนไปใส่ได้เลย ส่วนต่อไปหมดแล้วหรือยัง หู มีอีกเยอะเลยค่ะทุกคน มี Plant Shop ด้วยนะ ก็จะเป็นร้านค้ารับซื้อและขายอุปกรณ์ปลูกผัก ซึ่งวงเล็บรับซื้อพืชฤดูหนาวในราคาพิเศษนะคะ อยากรู้ว่าอะไรราคาดีตอนนี้ทุกคนสังเกตเห็นไหมคำว่า winter ตรงนี้ มันก็จะบอกฤดูกาลในตอนนี้ที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชนั้นๆนะคะ ซึ่งมันก็จะส่งผลกับราคาของที่แบบเราเอามาขายด้วยนะโอเค และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Mary หรอ อุ้ย เป็นซุ้มงานแต่งค่ะทุกคนดู สวยงามมากสำหรับใครที่แบบจัดงานแต่งกับแฟนนะคะ มีเค้กให้ด้วยนะ แล้วมีเก้าอี้สำหรับแบบแขกต่างๆด้วย <laughs> ทำดีทำถึงเกิน แล้วก็สามารถทับแมรี่เพื่อดูคำสั่งได้นะคะ ทับแมรี่ ปึ้ง นี่ก็จะมีคำสั่งตามนี้ ก็ใช้ดินใช้ gravel มาแลกเป็นเศษพลั่วนะคะ แล้วก็ใช้ sand ใช้ gravel มาแลกเป็นกระดาษนะคะ จากนั้นก็สะสมกระดาษเอามาแลกเป็นด้ามจับ อ่ะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนเราสามารถ craft เป็น shovel ได้นั่นเอง อ่า นอกจากนี้ก็จะมี quest อื่นๆอีกนะคะ ที่สามารถทำได้คือแบบว่าสายฟรีไม่ต้องห่วง ก็ไม่ใช่แค่ว่าต้องเติมเท่านั้นถึงจะโหดนะคะ ถ้าหากเราแบบมีเวลานั่งทำ quest นิดนึง เราก็สามารถโหดได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่าบ้านของชาวบ้านนะคะ <laughs> ที่อยู่นอกเมืองอะไรอย่างนี้เห็นปะซึ่งนอกจากฝั่งนี้แล้วบุ๋มไม่แน่ใจนะ ว่าฝั่งนี้จะมีหรือเปล่า น่าจะมีปะ นี่ไง เออ นี่ quest zone มีเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเจอกับ quest อันนี้เชือกจับสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ขวานผู้เล่นใหม่ โซนนี้ดูมีอะไรให้ทำเยอะกว่าโซนเมื่อกี้ อาจจะแบบโซนเมื่อกี้กำลังอัปเดตไง แต่โซนนี้มันแบบกว้างกว่านะคะ <laughs> บุ๋มเดินไปผิดทางเองทุกคน <laughs> โอ้ Siamcraft รอบนี้ทำสวยงามอลังการมาก คือแบบเป็นสไตล์ล้านนาแบบที่เขาว่าจริงๆอ่ะทุกคน ตกแต่งสวยสวยบุ๋มชอบมาก น่าจะไปหมดแล้ว อืม เดี๋ยวพาไปดูโลก เอ็ม โอ กันนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไง นี่ dungeon ไปโอ้ย dungeon ก็จะเป็นเหมือนอีกเมืองนึงเลยนะคะทุกคน <laughs> เป็นอัปเกรดของได้สำหรับอัปเกรดอุปกรณ์ dungeon ประเภท dungeon ธรรมดา อันนี้แบบเป็นพวก dungeon stage นะคะ นี่ใน dungeon ก็จะมีพวกวัว เฮ้ยวัววัววัวชนเราได้ทุกคน <laughs> เออมาดิมาดิมา เออ ถ้าถ้าวัวไม่ตายบุ๋มก็ไม่รู้จะทำไงละถามว่าดาบเราแรงมากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แฮะ นี่มาลองใช้ดาบบันนี่ดู พวกไก่งั้นเหรอ โอ้ย เฮ้ย ไก่ นี่ไง ตัวอื่น ตัวอื่นๆ อย่าไปกลัว เฮ้ยบุ๋ม บุ๋มเพิ่งรู้ว่าดาบบุ๋มมันยิงไข่ทุกคน บุ๋มนึกว่าเจ้าไก่ยิง ประมาณนี้ในโลก dungeon นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะทุกคน ก็ถ้าหากใครอยากตามมาเล่นนะคะ บุ๋มจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย